มีแหล่งน้ำ ทำมาหากินได้อย่างพร้อมเพรียงกัน พี่น้องครับ พี่น้องอดทนอีก3 วัน เขาบอกว่า จะปล่อยให้เราแห้งตาย พี่น้องครับ พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในกรุงเทพ วันนี้ผมรู้ว่า พี่น้องผลัดกันมาเติม เช่นร้านอาหารบางร้าน ผลัดเจ้าหน้าที่เปลี่ยนกันมาร่วมกับเสื้อแดง พอเปิดร้านก็ขายไม่ค่อยออกอยู่แล้วตอนนี้ ร้านทำผม ก็ปล่อยช่างเล็กช่างผมผลัดกันมา พี่น้องครับ วันนี้ต้องเติมกำลัง โทรศัพท์บอกพรรคพวกให้หมด ลูกหลานที่เรียนหนังสืออยู่วันนี้ มาที่นี่เถอะ ที่นี่มีสาระ มีอนาคตของลูกหลาน หยุดเดินศูนย์การค้า สัก 2-3 วันสิ มาอยู่ที่นี่ มาช่วยกันวางอนาคตให้ลูกหลาน ดีกว่าจบมาแล้วไม่มีงานทำ พี่น้องครับ ผมได้ข่าวว่า สื่อก็ถูกบิด นักวิชาการที่ไม่ค่อยมีวิชา ก็ออกมาบิด หาว่าการต่อสู้ครั้งนี้ พี่น้องถูกหลอกมาเพื่อช่วยผม ผมบอกอีกครั้งพี่น้องครับ ผมไม่แคร์ ผมจะได้กลับบ้านไม่ได้กลับบ้านเรื่องเล็ก เรื่องเล็กครับ แต่ประเทศไทยไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริงเรื่องใหญ่กว่า พี่น้องไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริงเรื่องใหญ่กว่า และผมก็ยอมไม่ได้ที่จะปล่อยให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ต่อไป ผมเต็มใจและพอใจ ที่จะเป็นเหยื่อคนสุดท้าย ของความโหดของอบาตกายาธิปไตย แต่ขอให้ผม ได้มีโอกาสสุดท้าย ในการเรียกร้องให้ประเทศไทยได้มีประชาธิปไตยที่แท้จริง นั่นคือการเมืองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน พี่น้องครับ เราสีแดงสู้วันนี้ แต่สีธงไตลงได้ครับ คือชาติไทยครับ เราไม่ได้สู้เพื่อตัวเราเองเราไม่ได้สีแดง สีแดงไม่ได้สู้เพื่อทักษิณ ถึงแม้ว่าบางคนในนี้รักผม แต่สีแดง สู้เพื่อประเทศไทยของเรา สู้เพื่ออนาคตลูกหลานเรา เราช้ากว่าคนอื่น เราเติบโตไม่ทันคนอื่น ทั้งศักยภาพเรามีสูงมาก แต่ก็เพราะว่า พวกอำมาตย์ทั้งหลาย พวกอภิสิทธิ์ชนทั้งหลาย พวกทหารใหญ่ พวกนักการเมืองทุจริต พอใจที่จะเห็นบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ แต่ถามว่าพี่น้องจะพอใจอย่างนี้หรือเปล่าครับ ถ้าไม่พอใจต้องอดทนต่อไป ขอให้การต่อสู้ครั้งนี้ ให้เราได้รับชัยชนะ เพราะเป็นชัยชนะของลูกหลานเรา เป็นเรื่องของ Future Generation ของเรานั่นเอง พี่น้องเพื่อนข้าราชการทหารตำรวจ พลเรือน วันนี้เราไม่ได้ต่อสู้ ที่มันขัดอุดมการณ์ของท่านเลย ผมเชื่อว่าอุดมการณ์ของท่านก็คือ ประเทศไทยเรามีพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นมุข อันนี้แน่นอนครับ เราก็ยืนยันอย่างนั้นเช่นกัน ท่านต้องการสิทธิเสรีภาพใช่ไหม ท่านไม่ต้องการทำงานเหมือนทาสใช่ไหม ท่านไม่ต้องการมีนักการเมือง ห่วยมาชี้นิ้วใช่ไหม ท่านต้องการความเสมอภาคใช่ไหม ท่านต้องการสวัสดิภาพสวัสดิการใช่ไหม ท่านต้องการให้พ่อแม่ท่านพ้นจากความยากจนใช่ไหม ท่านอยากเห็นอนาคตลูกหลานท่าน ที่มีแต่ความเจริญยิ่งกว่าท่านเองใช่ไหม อุดมการณ์เราตรงกันครับ เขาให้ท่านทำหน้าที่ แต่หน้าที่นั้น ถ้ามันขัดอุดมการณ์ ท่านก็ทำซื่อบื้อซะ ไม่ใช่เพื่อใครครับ เพื่อประเทศไทยของเราเองฮะ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ การต่อสู้เช่นนี้ครั้งนี้ ไม่ใช่ต่อสู้เพื่อผม ผมมันเป็นส่วนเล็กๆของสังคมไทยเท่านั้นเอง พี่น้องครับ วันนี้ สื่อต่างประเทศบางทีก็ไม่เข้าใจ ผมขออนุญาตพูดกับสื่อต่างประเทศสั้นๆนะ My dear international press, the protest demonstration, the fight of the Thai people now is not about me. It's about our country, our people, our future generation. We want to see Thailand with true democracy, with liberty, equality, and fraternity. Don't be messed up with some other message from the government or from other academics. This is from our heart. We are fight for ideology of having the country with full democracy, real true democracy. Thank you. พี่น้องครับ วันนี้ต้องไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรกับผู้สนับสนุนในหลายรูปแบบ บางคนโทรหาผมเล่าให้ผมฟัง เล่าเรื่องน่ารักน่ารักที่เขาทำกัน เช่นยกน้ำมาให้ขนน้ำมาส่งให้ มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก วันนี้ถ้าเราบอกเราหิวข้าวหลามจากนครปฐมก็มาได้นะครับใกล้ๆ ข้าวหลามหนองมนก็มาได้นะครับ ใครทำโรงงานน้ำ จะมาส่งมาเสริมกำลังพวกเราบ้างก็ได้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้เป็นการช่วยเหลือกัน